จังหวัดหนองคายเปิดรับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ จังหวัดหนองคายเปิดรับบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ โดยเปิดรับบริจาคพร้อมกัน ในวันนี้ทั้ง 9 อำเภอ รวมทั้งที่อบจ.หนองคายและเทศบาลเมืองหนองคาย หลังจากนั้นสามารถบริจาคได้ที่ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคาย ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดหนองคายได้ ในวันที่ 1-4 ธันวาคม 2568 วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ณ หอประชุมอำเภอเมืองหนองคายหลังเดิม ในศูนย์ราชการจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายได้เปิดรับบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ มีส่วนราชการหน่วยงานและหลายภาคส่วนนำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมบริจาคเป็นระยะระยะ โดยมีนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นผู้รับมอบ จังหวัดหนองคายได้เปิดรับสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ โดยเปิดรับบริจาคพร้อมกันในวันนี้ทั้ง 9 อำเภอ รวมทั้งที่อบจ.หนองคาย และเทศบาลเมืองหนองคาย หลังจากนั้นสามารถบริจาคได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคายชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดหนองคายได้ ในวันที่ 1-4 ธันวาคม 2568 แล้วจะได้ขนส่งสิ่งของที่ได้รับบริจาคไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ต่อไป